โอเค ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ JBWP นะครับ แล้วก็ห่างหายกันไปนานถึง 8 เดือนเลยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิป ซึ่งวันนี้ผมก็มีข่าวดีนะครับ นั่นก็คือ YouTube ของเรานะครับ สามารถเปิดรับรายได้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะกลับมาลงคลิปบ่อยขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มีไอเดียเลยครับว่าจะทำคลิปอะไร แต่ว่าเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมได้ไปสั่งฟิล์มกระจกตัวหนึ่งนะครับมันคือ Privacy Glass นะครับ ข้างหลังก็จะมีวิธีการติดนะครับ ของ 12 Pro Max นะครับ ซึ่งราคามันค่อนข้างถูกเลยนะครับ ผมสั่งผ่าน Shopee มาราคาอยู่ที่ประมาณ 42 บาทนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะไปดูกันว่าฟิล์มกระจก 42 บาท สามารถติด iPhone ได้ดีจริงไหม เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยครับ โอเค ก็ก่อนอื่นนะครับ เราจะรีวิวเจ้าตัว Privacy Glass นะครับ หรือแพ็กเกจกันก่อนนะครับ ผมคิดว่าแพ็กเกจทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นของ 12 Pro Max นะครับ เขียนไว้ตรงนี้ แล้วก็เป็น Privacy Glass Film นะครับ ข้างหลังก็จะมีแนะนำวิธีการติดนะครับ แล้วก็แพ็กเกจด้านในนะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับทำมาค่อนข้างดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดกันเลยนะครับ ด้านในกล่องพลาสติกนะครับ ก็จะมีฟิล์มนะครับ แล้วก็มีกระดาษ อันนี้เป็นฟิล์มที่เรากำลังจะติดกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะแกะ ด้านในก็เป็นอุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้น่าจะเป็นผ้าเปียกนะครับ หลังจากที่เราแกะผ้าเปียกนะครับ สิ่งที่ต้องทำเป็นขั้นตอนแรกนะครับ นั่นก็คือการเช็ดนะครับ ให้ทั่วถึงนะครับ เพื่อทำความสะอาดไม่ให้หน้าจอมีเศษฝุ่นนะครับ ใช้ผ้าแห้งนะครับ เช็ดทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้สติกเกอร์นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำฟิล์มเนี่ยมาติดได้เลยนะครับ หลังจากที่เราติดฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องเช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เหลือรอยนะครับ หรือว่าเศษฝุ่นนะครับที่ตกค้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ติดฟิล์ม 3 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ นี่ถือว่าเป็นฟิล์มที่ติดค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในความเป็นส่วนตัวเนี่ย ก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีใน 45 องศาเลยนะครับ ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับกับการติดฟิล์ม iPhone 12 Pro Max นะครับ ซึ่ง หลังจากที่ติดฟิล์มเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ สามารถใส่เคสได้ปกตินะครับ ก็ฟิล์มที่ใส่ไปนะครับ ไม่กินกับตัวเคสนะครับ ซึ่งถามว่า ความ แบบเขาเรียกว่าอะไร ความ privacy ของการใช้เคสนี้ก็ค่อนข้างมีนะครับ นี่นะครับ อันนี้อยู่ใน 45 องศานี่คือจะไม่เห็นแน่ๆนะครับ เนี่ยครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ กับ 42 บาท นี่ครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ฟิล์มกระจกในราคาถูกนะครับ แล้วก็มีเวลานะครับที่สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อ ฟิล์มกระจกผ่าน Shopee ได้นะครับ ใน Shopee ก็มีเขาเรียกว่าฟิล์มกระจกหลายแบบนะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้เรารีวิว หรือว่าอยากให้เราทำอะไรอีกก็สามารถ comment ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ลาไปก่อน สวัสดีครับ
JP.